ต่อมานะคะ เรามาขึ้นหัวข้อใหม่นั่นคือหัวข้ออนุกรม อนุกรมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆลำดับอนุกรมเรามาเริ่มที่อนุกรมเลขคณิตเหมือนกันค่ะ ลำดับเลขคณิตเรามี d ฉะนั้นอนุกรมเลขคณิตเราก็ยังมี d เหมือนกัน ทวนนะคะ d คืออะไร d คือผลต่างร่วมพจน์ที่สองนะคะ ลบพจน์แรกจะต้องเท่ากับพจน์ที่สามลบพจน์ที่สอง นึกออกปะ ก็คือการที่เอาพจน์ถัดไปนะคะ ลบพจน์ก่อนหน้านั่นเองเราจะได้ d ขึ้นมานะคะ แล้วอนุกรมคืออะไรคะ คำว่าอนุกรม อนุกรมก็เหมือนกับการเอาผลรวมมารวมกัน ดังนั้นเขาก็จะได้ว่า เอส เอ็น นะคะ Series นะคะ ย่อมาจาก Series ก็คืออนุกรม ของ n เนี่ย เท่ากับนะคะ n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นี่คือหนึ่งสูตร สำหรับอีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือ n ส่วนสองคูณกับสอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d แบบนี้ จะใช้แต่ละสูตรเมื่อไหร่คะ เมื่อนะคะ เราใช้สูตรแรกง่ายหน่อย เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีตัวแปรน้อย นึกออกปะ แต่ว่าเราต้องรู้ เอ หนึ่ง รู้ เอ เอ็น แค่นั้นเอง ใช่ไหม รู้ n แต่สูตรนี้ค่ะ ถ้าเรารู้ n รู้ เอ หนึ่ง รู้ d แต่ไม่ต้องรู้พจน์สุดท้ายก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตัวแปรเนี่ย เราก็จะทำโจทย์ได้ถูกไหม เพราะเรื่องนี้ก็แค่ตีโจทย์แทนค่าแล้วก็ได้คำตอบนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่าง หนึ่งจุดสองสอง จงหา ผลบวก สิบเจ็ด พจน์ แรกนะคะ ของอนุกรมเลขคณิต สามบวกแปดบวกสิบสาม แล้วก็บวกสิบแปด ไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ เขาบอกเองว่าเป็นอนุกรมอะไรคะ เลขคณิต ดังนั้นนะคะ d ก็คือพจน์ที่สองลบพจน์แรกเราได้ ห้า ทันไหมคะ เราได้ d มาแล้วถูกป่ะ แล้วเรามี เอ หนึ่ง หรือเปล่า เรามี เอ หนึ่ง ไหม มี เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งนั่นคือสามถูกป่ะ เรามี เอ เอ็น ไหมคะ ไม่มี เอ เอ็น ถูกไหม เขาบอกว่าให้หาผลบวกของ สิบเจ็ด พจน์แรก ดังนั้น n คืออะไรคะ n คือ สิบเจ็ด นั่นเองถูกปะ อนุกรมเราก็เข้าสู่ที่สองเลย เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองนะคะ วงเล็บ สอง คูณ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เขียนโจทย์บ่อยๆ ก็จะทำให้จำได้เองนะคะ ดังนั้นพี่ขอแทนค่า n คือ สิบเจ็ด ถูกปะ ส่วน สอง สอง คูณ เอ หนึ่ง บวก n คือ สิบเจ็ด ลบหนึ่ง เหลือ สิบหก ถูกปะ d คือเท่าไหร่คะ d คือห้าถูกไหมดังนั้นนะคะเราก็จะได้คำตอบละสิบเจ็ดส่วนสอง สาม สอง หก สิบหกคูณห้าได้เท่าไหร่คะ สิบหก ห้า แปดสิบ ดังนั้นได้ สิบเจ็ดนะคะคูณ แปดสิบหกแล้วหารด้วยสองถูกปะได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูโจทย์ข้อนี้จงหาอนุกรมชุดนี้นะคะว่ามีกี่พจน์ฉะนั้นมีกี่พจน์หา n เก็ตไหมคะเราต้องดูก่อนว่าโจทย์หาอะไรนะหา n ถูกไหม จึงจะทำให้ผลบวกของอนุกรมนี้มีค่าเท่ากับลบหกร้อยฉะนั้นลบหกร้อยนี่คือ เอส เอ็น ทันปะโอเคนะคะเราก็มาดูเลยจากสูตรนะคะจาก เอส เอ็น มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองวงเล็บสองคูณ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะคะเรามี เอ หนึ่ง หรือยังคะมีแล้ว เอ หนึ่ง คือสิบสองมี d หรือยังคะหาได้ถูกไหม d คือพจน์ถัดมาลบพจน์ก่อนหน้าก็คือพจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่ง เก้าลบสิบสองเหลือเท่าไหร่คะสามถูกไหมติดลบสามถูกปะติดลบสามดังนั้นได้ d แล้วนะคะเราก็แทนค่าลงไป เอส เอ็น ของเรามีค่าเท่ากับลบหกร้อย n ของเรานะคะเขาถาม เอ หนึ่ง ของเราคือสิบสอง n เขาถาม d คือลบสามนะคะแทนค่าลงไปย้ายข้างธรรมดานะคะสองย้ายไปคูณถูกไหมสองหารอยู่ย้ายไปคูณเป็นลบหนึ่งพันสองร้อยเท่ากับ n นะคะวงเล็บยี่สิบสี่ถูกไหมสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ลบคูณสามเข้าไปนะคะลบ สาม n บวกสามอยู่ในวงเล็บ โอเคปะจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งใหม่ลบ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ n นะคะวงเล็บสองตัวนี้รวมกันได้เป็นยี่สิบเจ็ดลบ สาม n นะคะพี่คูณ n เข้ากลายเป็นยี่สิบเจ็ด n ลบ สาม n กำลังสอง ฝั่งนี้เป็นเท่านี้ย้ายข้างไปอยู่ข้างเดียวกันให้หมด สาม n ยกกำลังสองลบ ยี่สิบเจ็ด n ลบ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับศูนย์นะคะเอาอะไรหารตลอดได้คะเอาสามนะคะหารตลอดสมการเราจะได้สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สี่ สิบสอง นะคะแยก factor n n นะคะ แยก factor ขออนุญาตลบฝั่งนี้อ่าแยก factor นะคะ จาก n ยกกำลังสองลบ เก้า n ลบ สี่ร้อย เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นได้ n n นะคะ คูณกันได้ตัวหน้าก็คือ หนึ่ง กับ หนึ่ง คูณกันได้ตัวหลังนะคะ มีอะไรบ้างคะ สี่ร้อย นี่มีเยอะมากถูกไหม เอาอะไรดี ลอง ยี่สิบห้า กับ สิบหก ก็แล้วกัน อ่ะ คูณไขว้ลงมาได้ สิบหก ยี่สิบห้า ถูกปะ ฉะนั้นบวกหรือว่าลบกันให้ได้ตัวกลางนะคะ เราได้ลบ ยี่สิบห้า บวก สิบหก ถูกปะ ดังนั้นนะคะ เราได้ตรงนี้เป็นลบ ตัวนี้จะเป็นลบ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้จะเป็นบวกนะคะ บวกหรือว่าลบกันให้ได้ตัวกลาง ฉะนั้นเราได้ลบเก้าแล้ว ตรงนี้เราต้องคูณกันให้ได้ลบสี่ร้อย ลบคูณบวกได้ลบ ถูกปะ เราก็ n ลบ ยี่สิบห้า n บวก สิบหก แบบนี้นะคะ จากนั้น n ของเราจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า กับลบ สิบหก ถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องตอบค่าอะไรคะ ค่าบวก ถูกไหม กี่พจน์ จำนวนกี่พจน์ต้องตอบค่าบวก ฉะนั้นอนุกรมชุดนี้นะคะ ที่มีผลรวมของอนุกรมเป็นลบหกร้อยเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า พจน์ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูอนุกรมเลขา เลขาก็ต้องมีอะไรคะ มี r นั่นคือพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่งย่อมเท่ากับพจน์ที่สามหารพจน์ที่สอง ก็คล้ายๆกับลำดับนะคะ แต่สูตรของอนุกรมนะคะ ก็คือสูตรของผลรวมของมันเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง นะคะ คูณหนึ่งลบ r ยกกำลัง n ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นะคะ แต่มีข้อแม้ว่า r เนี่ยห้ามเป็นหนึ่ง โอเคปะ ดังนั้นสูตรเราเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลย โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าจงหาผลบวก อ่า ถ้าเจอคำว่าผลบวก อันนี้ก็ถือว่าเป็นอนุกรมทันที ผลบวกของอะไรคะ หกพจน์แรกนะคะ ของอนุกรมเลขาคณิต หนึ่งบวกสองบวกสี่บวกแปดบวกไปเรื่อยๆ ใช่ไหม คราวนี้อันดับแรกนะคะ เราจะหาผลบวกของมันได้ เราต้องมี เอ หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง ของเราคือหนึ่งถูกปะ ใช่ไหม R ของเราคืออะไรคะ R ของเราก็คือพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่ง R ของเราได้สองถูกไหม N ของเราโจทย์บอกว่าคือหกพจน์ ดังนั้นเราจะหา เอส เอ็น ได้จากการแทนค่าสูตรทั้งหมดลงไปถูกปะ อ่า เขียนสูตรก่อนนะคะ เขียนบ่อยๆ จะได้จำได้ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งลบ R R คือสอง สองยกกำลังหกถูกปะ ส่วนด้วยหนึ่งลบ สองนะคะ เอส เอ็น ของเราก็จะมีค่า หนึ่ง คูณอะไรย่อมได้ตัวนั้น ฉะนั้น หนึ่ง ลบนะคะ สอง ยกกำลังหกคือ หกสิบสี่ ถูกปะ หนึ่ง ลบ สอง เหลือ ลบ หนึ่ง ฉะนั้นข้างบนนะคะ หนึ่ง ลบ หกสิบสี่ เหลือ ลบ หกสิบสาม ถูกปะ ส่วนด้วยลบ หนึ่ง ฉะนั้นก็มีคำตอบเป็น หกสิบสาม ค่ะ ผลบวกของ หก บทแรกของอนุกรมเลขา หนึ่ง สอง บวก สาม บวก เอ่อ หนึ่ง บวก สอง บวก สี่ บวก แปด นะคะ บวกไปเรื่อยๆจนถึง หก พจน์เนี่ย มีค่าเท่ากับ หกสิบสาม ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อต่อไป ให้หาอนุกรมเลขาของชุดนี้ถูกไหม มีคำว่าเลขาก็ต้องมี r ถูกไหมคะ r คือ สิบสอง ก็คือพจน์ที่ สอง หารด้วยพจน์แรก เราก็จะได้ สาม ฉะนั้น r คือ สาม ถูกไหม ถามว่ามีกี่พจน์ ถูกไหมคะ มีกี่พจน์หมายถึงหา n ถูกไหมคะ ที่จะทำให้ได้ผลบวกของอนุกรมเป็นเท่านี้ ฉะนั้นตัวเนี้ย เอส เอ็น ทันที จากสูตรค่ะ แทนค่าสูตรแล้วออกเลย ถูกไหมคะ แทนค่าสูตรแล้วออกเลย เอส เอ็น นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่ง ลบ r ยกกำลัง n ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ฉะนั้น เอส เอ็น คือ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เอ หนึ่ง คือ สี่ ถูกปะ หนึ่ง ลบ สาม ยกกำลัง n นะคะ ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ สาม ถูกไหมคะ หนึ่ง ลบ สาม เหลือ ลบ สอง ถูกปะ r หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะคะ เท่ากับ สี่ หนึ่ง ลบ สาม ยกกำลัง n ลบกันไม่ได้นะข้างบนอะแต่ข้างล่างลบกันได้นะคะ ตัดกันค่ะ หนึ่ง สอง ฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เท่ากับลบสอง ถูกปะ ลบสอง หนึ่ง ลบสาม ยกกำลัง n ลบสองคูณอยู่ย้ายไปหารเลยค่ะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หารลบสอง ฝั่งนี้จะได้ หนึ่ง ลบสาม ยกกำลัง n อ่า หารกันนะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เนี่ย หารลบสอง เหลือลบหก ห้า หก ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ลบสาม ยกกำลัง n นะคะ เราย้ายนะคะ สาม ยกกำลัง n ที่ติดลบมาฝั่งนี้ แล้วก็ย้าย หก ห้า หก ศูนย์ เนี่ยไปบวก หนึ่ง เราจะได้ หก ห้า หก หนึ่ง ถูกไหมคะ สาม ยกกำลัง n ดังนั้นต้องปรับ หก ห้า หก หนึ่ง นะคะ เป็นฐาน สาม ให้ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปหารเรื่อยๆ ถูกไหม หก ห้า หก หนึ่ง หาร สาม ไปเรื่อยๆเลยค่ะ สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม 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 แปด ยี่สิบสี่ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง หก สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สอง หก นะคะ สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้า สาม แปด สาม หนึ่ง นะคะ สาม ยี่สิบเจ็ด ถูกไหม ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด เกิดจาก สาม คูณกัน สาม ตัว ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฉะนั้น สาม ยกกำลัง แปด เท่ากับ หก ห้า หก หนึ่ง นะคะ สาม ยกกำลัง n เท่ากับ สาม ยกกำลัง แปด ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาเท่ากัน ฉะนั้น n คือ แปด นะคะ ก็จะมี แปด พจน์นะคะ ที่ผลรวมเนี่ยได้ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูหัวข้ออนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์คืออะไรคะ อนุกรมอนันต์ก็คือส่วนใหญ่มันจะแทนด้วย s t t หมายถึงอนันต์นะคะ ก็คือการที่บวกกันไปเรื่อยๆนั่นเอง โดยไม่มีที่สิ้นสุด เขาก็จะให้สูตรว่า เอ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งลบ r แบบนี้ แสดงว่าต้องเป็นอนุกรมอนันต์ได้เนี่ย ต้องเป็นอนุกรมเลขาคณิตอนันต์ด้วยถูกไหม อนุกรม เลขาคณิตอนันต์ด้วย เพราะอะไรพี่ถึงรู้คะว่าเป็นเลขาด้วย ก็เพราะว่าเขามี r ไง นึกออกไหม ปกตินะคะ อนุกรมเลขาคณิตอนันต์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเขียนแทนด้วย ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ เอส เอ็น นั่นเอง โอเคปะ ต่อมานะคะ เรามาดูโจทย์กันดีกว่า จงหานะคะ ผลบวกอนุกรมอนันต์นะคะ หาผลบวกอนุกรมอนันต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ สูตรก็ตามสูตรเขาเลยนะคะ ข้อแรก หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนแปดบวกไปเรื่อยๆแบบนี้ เราต้องหา r มาก่อน r นะคะ ก็คือพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่ง เราจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสองถูกปะ เช็คค่ะ พจน์ที่สามหารพจน์ที่สองนะคะ ก็ได้หนึ่งส่วนสองเหมือนกันถูกไหม อย่างนี้แปลว่าได้อะเราก็เป็นการเช็ค r ว่ามันใช่อนุกรมเลขาคณิตอนันต์จริงหรือเปล่านะคะ ดังนั้น เอ หนึ่ง ของเราคืออะไรนะ คือหนึ่ง หาผลบวกของอนุกรมอนันต์ได้จาก เอ หนึ่ง นะคะ ส่วนหนึ่งลบ r เราก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองถูกไหมคะ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งส่วนสองถูกปะ ฉะนั้นหนึ่งหารหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็ได้เท่ากับหนึ่ง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้สอง ตอบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาผลบวกอนุกรมอนันต์ของเลขชุดนี้ ก่อนอื่นเราต้องหา r ก่อนถูกไหมคะ r ก็คืออะไร พจน์ที่สองหารด้วยพจน์แรกนะคะ พี่ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณเลยนะ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหก สาม สาม เก้า เป็นการเช็คอีกรอบพี่เอาพจน์ที่สามนะคะ หารพจน์ที่สอง ดังนั้นก็เปลี่ยนเป็นคูณ เห็นปะกับเศษเป็นส่วน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สิบหก สี่ r ได้สามส่วนสี่เท่ากัน ดังนั้นเราได้ r เป็นสามส่วนสี่ละนะคะ ค่อยๆคิดค่ะ r คือสามส่วนสี่ ดังนั้นเราก็แทนค่าสูตร เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คือสามส่วนสี่ ส่วนด้วยหนึ่งลบสามส่วนสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ตรงนี้นะคะคอรนอการบวกลบเศษส่วนดูส่วนก่อนนะคะ การบวกลบเศษส่วนส่วนต้องทำไมกัน เท่ากันดังนั้นต้องคูณสี่ถูกปะฉะนั้นเราจะได้สามส่วนสี่นะคะ ส่วนด้วยสี่ลบสามเหลือหนึ่งส่วนสี่ถูกปะเสร็จแล้วสามส่วนสี่หารหนึ่งส่วนสี่จะมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่เป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เราก็จะได้สี่ตัดสี่ก็จะได้สามค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ